ชมพูในทุ่มใช่ไหมอามา
สีชมพูส่งชมพูไปส่งลูก
อ่าป้องป้างอ่า
เร็วเร็ว ปองป้างเตะไปแรงๆทางโน้นปองป้างเร็ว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 ชมพูเร็วเร็ว
อ้าวไปแล้วอ้าวอ้าวออก สีขาวมา
สีขาวส่งขาวส่ง
สีขาวคุณก็กระจายออกไปสินู่นไปไกลๆเออ
สีชมพูสีขาวอยู่ไหนไปติดสีขาวเลยเร็ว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 
ไป อ้าวสีขาวบอลอยู่กับมือสีขาวว่าไงเอ็มเจว่าไงเอ็มเจเสียหรือเปล่าอ้าวห้า
เร็วชมพูเร็ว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 สีก้อนเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม หยุด
ไม่ใช่แฮนด์บอลแบบเมื่อวานลูกฟุตบอลฟุตบอล
ไป ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ใช้เท้าใช้เท้าอย่างเดียว
เอาฟาวนะครับฟาวจุดโทษอ่า
ไปตั้งจุดโทษสีชมพูเต็งหนึ่งไปแม่ไปช่วยเขาแม่
สีขาวจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะครับขอเสียงสีขาวหน่อย โอ้ ฮะฮะฮะอ้าว
ดีดีเด้อดีดีเด้อ เห็นไหมเกือบเข้า
โอ้ผู้รักษาประตูสีชมพูบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเล
ย้ายเข่าเด้อ เต็งหนึ่งตัว
ย อ่าครับ
อย่าจกกระเป๋านะเตะไปแรงๆเตะไปพุ่นแรงๆเด้อแรง
อ่ะ สีขาวสีขาวป้องกันแนวรับป้องกันแนวรับสีขาวเข้าไปตะลุมสีขาวสีขาวสีขาวทำยังไงสีขาวทำยังไงป้องแนวรับป้องแนวรับอ้าวออกไป
เอาแม่เอาแม่ อย่าเข้าเด้อสีชมพูสีชมพูมายืนอยู่ประตูพี่มายืนอยู่ประตูพี่ ยายลูกเข้าเด้อยายลูก โอ้สิได้กลับแล้วเนาะ
ขาวไปขาวไปเอ็มเอไป ท่านผู้ชมครับอย่าเข้ามาในสนามนะครับ
เต็งหนึ่งอย่าให้เข้านะเจฟฟี่อย่าเข้านะ
อ้าวอ้าวบอลอยู่กับสีชมพูบอลอยู่สีชมพูสีชมพูว่าไงสีขาวได้บอลอ้าวออกไป
ไปไปสีชมพูเร็วเร็วเร็ว
ชมพูส่ง
สีแกม สีแกม
ชมพูได้เป็นคนส่งครับชมพูได้เป็นคนส่ง
มาเจฟฟี่
อ่า
มาเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งแม่
ชมพูส่งบอลโดยป้องป้าอ้าวบอลอยู่ไหนเอ็มเจเตะออก
ไปลงแทนลงแทนลงแทนเจฟฟี่นั่งก่อนพ่อ
ชมพูมาส่งใหม่ครับ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนเออ
อ่าชมพูได้ส่งชมพูได้ส่ง
สีแกมอย่าไปยืนเฉยนะเปลี่ยนตัวนะ
อ้าว ป้องป้างจะเป็นคนส่งอ้าวออกไปอีกหนึ่ง
เอาแม่สีชมพูเร็วสีชมพูวิ่งกันไปสีชมพูเร็วเร็วชมพูเร็วพี่ต้นเร็วเร็ว
อ้าว ได้อยู่เอาไปเลย ไปเป็นไงว่าไงว่าไงโอ
โอ้เกือบ้แล้วสีเรา เปลี่ยนเปลี่ยน
อ้าวเป็นลูกเตะมุมของสีชมพู
เจฟฟี่มาพี่เจฟฟี่เจฟฟี่มาพี่ลูก
สีขาวป้องกันแนวรับสีชมพู
เออลุกก่อนลุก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 เออ
ลงมาตะลุมบอลลงมาตะลุมบอล
แยกออกชมพูแยกออกแยกออก
อ้าวอ้าว
เอาแม่ชมพูเร็วเร็วช่วยกันเร็วเร็วเร็วออกไปแล้ว
อ้าวออกหลังไปแล้วครับ
เออนั่งผีลูกนั่งผี
ขาวคุณก็ทุ่มมาไกลๆสิเออ
ชมพูเตะขาวเร็วชมพูเร็ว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 ชมพูเร็วเตะไปสีแกม
เอออ้าวเป็นไงบอลอยู่สีชมพู สีชมพูยังได้อยู่
สีแกมเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
ผู้เล่นหมายเลขสามนายปูนนายปูนว่ายังไง
เตะแรงๆพูดพูดเตะแรงๆเอาเร็วใหญ่ไปเร็วใหญ่ไปเร็วเร็วเตะเร็ว
อ้าวบอลมาหาสีขาวสีขาวยิง ชนเสานะครับเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้ว
ดูดีๆนะเต็งหนึ่งดูดีๆดีๆพุ่ง้ไปโน่นพุ่งไปโน่นเร็วๆสีชมพูเร็วๆเร็วๆโอ
อ้าวโอ อ้าว้บอลอยู่สีชมพูบอลอยู่ที่สีขาวอีกแล้ว
ยจะเป็นหวานเนาะ เอา ชมพูเร็วขึ้นไปชมพูเร็วมองมาเตะไปน้องเตะไปเร็วเร็วเตะไปเตะเร็วโอ้ยเกือบประทันเตะเลย
ทีมสีขาวได้เร็ว มันแต่เขาไม่เสร็จเอาเตะเอาเข้าไว้ เกือบ โอ้ยสีขาวทำบุญมาหน่อยเด้อนี่เด้อ
มาแม่เฟสถอดเสื้อแม่ กูจะเปลี่ยนตัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้เฟสก่อน
อ่ะ ทีมสีขาวครับเตรียมตัวผู้เล่นสำรองด้วยนะครับ
มาแม่ เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวสีชมพูเปลี่ยนตัว
เหลืองเข้าเหลืองเข้าแล้วนะครับ
อ่ามามาเออไปนั่งก่อนนั่งก่อนลูกนั่งก่อนเออ
อ่า สีขาว ใครได้ส่งของกรรมการ ชมพูไม่ส่งเหรอ
สีชมพูส่งชมพูไปส่งเร็วๆสีแกม
อ้วนใครส่ง ชมพู อ่าชมพู
เตะไปนอนเร็วๆสีชมพูลงไปแม่
ส่งบอลโดยซีแกรม
ลงไปเร็วๆอย่าลงไปหมดอย่าลงไปหมด
ซีแกรมว่าไง จะส่งให้ใครซีแกรมจะส่งให้ใครเอ้าไป
เฟสไปเฟสเฟสเอาไปพุ่งพุ่งไปพุ่งเร็วเร็วพุ่งระวังเตะ
เขาเขาเอาเข้าไปเขาเขาเข้าไปเลี้ยงบอลมาเอาบอลกลับเอาบอลกลับมาได้เลยเอ็มเจ
เตะไปนิวตันเร็วนิวตันเร็ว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 เอ๊
ว่ายังไงเอ้าไม่ฟังเสียงกรรมการอ้าว
ชมพูส่ง มาแม่ มาแม่เตะไปแม่นิวตันมาแม่อานิวตันมาแม่ โอ้ย
อ่ะส่งบอลโดยสีขาวครับอ่ะ
สีขาวหรือสีชมพู
ชมพูหรือขาวฮะ
สีชมพู
อ๋อชมพูอ่ะชมพู
ธนกรมาแม่ส่งไปโน่นลงไปแม่ลงไปแม่ลงไป
อ่ะกระจายออกไปลูกกระจายออกไป
เตะไปโน่นเร็วๆแรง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 
อ่ะส่งบอลโดยธนากร
เออเร็ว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 เฟสเฟสอย่าลงมาเฟสเร็วเร็วเร็วใหญ่ใหญ่เข้าไปเร็ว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 
ธนากรส่งมาให้เพื่อนสีมังกรว่ายังไงสีมังกร สีมังกรว่ายังไงเขาไม่เข้าเขาไม่เข้าอ้าวจดการตะลุมอย่างใหญ่อ้าว
ใหญ่เข้าใหญ่เข้า
ว่าไงเอ็มเจว่าไงบอลที่เอ็มเจอ้า
เออ
ว
ทุบไปโน่นเร็วๆทุบไปทุบไปเร็วๆสีชมพูเร็วเร็วเร็ว
อ้า ว เฮ้ยเป็นยังไงเจจะเปลี่ยนหรือเปล่าอ้าว
ออกไป
ขาวได้ส่งนะคะกรรมการบอกว่าขาวได้ส่ง
สีขาวส่งขาวส่ง มาแม่ชมพูไปติดขาวแม่ขาว
สีขาวว่าไง
แยกออกแยกออกสีชมพูแยกออกเร็วเตะไปเร็วรุนขึ้นไป
อ่าส่งโดยเอ็มเจ อ่าว่าไงบุ๊กว่าไงบุ๊กว่าไงอ้าวอ้า
เตะขึ้นไปเร็วสีชมพูเร็วเร็ว
super save
อย่าลงมาหมดสีชมพูเหลือไว้คนหนึ่ง
เร็วเร็ว เร็วสวนกลับสวนกลับสวนกลับเร็วเร็วอ่าบอลที่เอ็มเจครับตอนนี้เลี้ยงมาแล้ว
เฟสเอาไปเฟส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 อย่าลงมาหมดเฟส
เลี้ยงมาแล้วอ้าวออกหลังไป
ลงมาหมดรออยู่นั่นแหละ สีชมพูไปติดสีขาวแล้วเอาไปเร็วสีชมพูนิวตันเร็วเร็วนิวตันเร็วเร็วเฟสท้ายเร็วเร็วเร็วธนกรเร็วเร็วเร็ว
เอ อเอา เอา สีขาวเอาอ้วน อ้วนอ้วนว่าไงเฮ้ยเฮ้ยไปได้ยังไงไปได้ยังไงโอ
ออกไป
้
เอากี่คน
อ่านะครับสีขาวจะได้เตะมุมใช่ไหมกรรมการ
เอาเก้าบอก เฟสออกมาเฟสเฟสเฟสออกมาเฟส
อ่า ลงมาลงมาสีขาวลงมาเตรียมตัวครับเตรียมตัว
เฟสออกมา
เตะมุมมาหาประตูประตู
แยกออกแยกออกสีชมพูเร็ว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 ไปแม่ไปสีชมพูอย่าลงมาหมดอย่าลงมาหมด
อ้าว ว่าไงเอ็มเจเอ็มเจว่าไงครับอ่ะบอลอยู่ที่ไหน บอลอยู่กับใครอ้าวโอ้โชว์สเต็ปโอ้
เอาแม่อามอามอามธนกรเร็ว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 
อ้าว โอ้โอ้สเต็ปดีมากอ้าวบอลใคร
จันเร็วจันเร็วนิวตัน
อ้าวยังไม่ออกยังไม่ออกไปต่อกลับมาไปต่ออ้าวจับบอลไว้อ้าวว้าวว้าวตัวเล็กตัวเล็กจีตะแจ๋วโอ้
เออเออเอาแม่ ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นเร็ว
อ้าวบอลอยู่ที่ใครอ้าวจะเตะกัน
เอาแม่นิวตันนิวตันเร็ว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 
เตะแค่แก ยัดแท็กกันไป
เอาไปเต้นหนึ่งเอ
โอ
อเกือบเข้าเห็นไหม้โบนัสเกือบเตะเข้าพุ่งแม่เต็งหนึ่งไปแม่เร็วแม่เร็วแม่
โอ้ โอ้ สีขาวสามลูกแล้วนะยังไม่เข้าเลย
เดี๋ยวหาตัวเปลี่ยนก่อน รอแป๊บ
อ่ะ
ไปพูดซิกแอมเตะไปพูดเร็วเร็วแรงแรงเร็ว
อ่ะ ส่งบอลโดยทีแกมโอ้เอ้าเอ้าเกือบ
เกือบเข้าประตูตัวเอง ไปเก็บเอาเต็งหนึ่งอย่าเพิ่งโยนแยกออกลงมาแม่ลงมาพี่ลงมาพี่ลงไปแม่เออ เตะไปแรงๆเตะไปแรง
ปิดไว้ ปิดไว้
ไปแรงๆไปพุ่น
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งว่าไงโอ้
เออ เอาแม่มานี่มาสีชมพูส่งชมพูส่ง
โอ้ กองเชียร์ระวังด้วยนะครับกองเชียร์
มาส่งเร็วๆเร็วๆ
เชื่อเชื่อ
เร็วๆโป้งปังเร็วเร็วเร็วโป้งไปเร็วไปโน่นเร็วโป้งปังเป้งเป้งเร็วเร็วเออ
เตะปังส่งโดยโป้งปัง โป้งปังจะส่งให้ใครอ้าว
ขาวส่ง
กองเชียร์ระวังด้วยลูกระวังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาตัวเปลี่ยนก่อน อย่าลงมาหมดนิวตันรออยู่โน่นซีแกมตัวกลางเต้นเต้นด้วยปูนรองเท้าเธอน่ะวิ่งด้วยวิ่งด้วย
เจตรงเธอให้เจเหรอ อ๋อ จะออกชมพูส่งมาชมพู
สีชมพูส่งไปส่งซีแกมเร็วเร็ว
อ่าสีแดงมาส่ง อ่าผู้รักษาประตูสีขาวระวังให้ดีนะ
เดี๋ยวสิเปลี่ยนตัวแล้ว ซีแกมเตะไปโน่นประตูตัวเองอยู่โน่น
เขาส่ง อ้าว
โอ้ย
อ้าว เสียเอง
นั่นนั่นเห็นบอลนั่นนั่น
อ้าวอ้าว เอ้ยเอ้ยเออ
มาซีแกมซีแกมออกมาไอลงไป มามานั่ง
อ้าวเปลี่ยนตัว
ลงมาแม่เตะไปพุ่นเตะเตะ
โอ้
เตะแรงหน่อยเร็ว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 เตะหนึ่งเร็ว
เฮ้ย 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 โอ้